สวัสดีครับรังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้นะครับ จะมารื้อกระถางทวีลาภนะครับบอนสีทวีลาภเป็นบอนเก่านะครับ มีใบลวดลายสวยงามเลยนะครับ ก็ ต้นนี้นี่ปลูกตั้งแต่ เป็นต้นเล็กๆเลยนะครับกระถาง3 นิ้ว ใช้เวลาเลี้ยงมาจนถึงวันนี้ก็ประมาณ เกือบปีแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า แตกหน่อนะครับ 1 2 3มี3ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองรื้อดูนะครับ เพื่อ ขยาย เอาหน่อออกมานะครับแยกหน่อเขานะครับ เขาจะได้โตได้เต็มที่กว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เลี้ยงมาประมาณ1 ปีเนี่ยครับ หน่อหรือหัวของเขาจะเป็นยังไงนะครับ บอนสีทวีลาภครับ ล้าง ดินออกหมดแล้วนะครับก็ จะเห็นว่า หน่อแยกออกมาเองเลยนะครับ ซึ่งตอนปลูกเนี่ยมันมีอยู่ต้นเดียวนะครับ อันนี้แยกออกมาเองเลย ตอนปลูกเป็นต้นเดียว แล้วก็ มีเขี้ยวด้วยนะครับ ได้ต้นนี้หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น หน่อแยกออกมา จากหัวแม่เขานะครับ อันนี้หนึ่งหน่ออีกสองหน่อนะครับ ก็คือ ภายในเวลา เกือบ1 ปีนะครับ เราก็จะได้ บอนสีทวีลาภนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ผ่านะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น1 2 3แล้วก็ต้นนี้1ต้นนะครับเป็น4ต้น นะครับ แล้วก็จะทำการตัด แบ่งหน่อนะครับเอาไปปลูกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่ง แยกหน่อนะครับ ดูซิว่าจะได้กี่ต้นนะครับ หนึ่งนะครับ เอาหลักๆก่อนนะครับยังไม่ผ่าหัว อันนี้เป็นหัวนะครับนี่ก็ท่านอันนี้ชิ้นนี้นี่ท่านนำไปผ่าก็ได้นะครับ หรือว่าจะปลูกเลยก็ได้นะครับ ส่วนต้นนี้นี่ก็มีเขี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็จะผ่าเขี้ยวออกไปปลูกนะครับ นะครับ นี่ก็จะได้อีกหนึ่งต้นนะครับ ก็จะเป็น เราจะได้ ต้นทวีลาภนะครับ ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็6ต้นนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปปลูกใส่กระถางธรรมดาปกตินี่นะครับแล้วก็ นำเข้าตู้อบต่อไปนะครับ บอนสีทวีลาภต้นนี้นะครับ ใช้เวลาเลี้ยงมาประมาณ1ปีนะครับ สามารถได้จำนวน เพิ่มขึ้นมาเป็นถึง4ต้นนะครับ แถมมีเขี้ยวอีก1เขี้ยว แล้วก็มีหัว ให้เราสามารถผ่าทำจำนวนได้อีกนับ10 10เลยนะครับ จะเห็นได้ว่า บอนสี1ต้นเพียงแค่ออกหน่อมา1หน่อ เราก็คุ้มค่าคืนทุนแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถ นำไปแบ่งปันขยายหรือขายจำหน่าย เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนมาให้เราซื้อบอนสีต้นใหม่ๆสะสมได้เพิ่ม ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube รังบอนคอนหวันและเพจรังบอนคอนหวันด้วยครับ สวัสดีครับ